สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home อีกแล้วนะครับผมไม่ได้ทำคลิปมาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้ ultraman หัวเอ้ย ultraman มานะครับผมก็ต้องเอาซะหน่อย เฮ้ย มาดูเลยครับ เปิดก่อน เนี่ยฮะแบ่ง เพศชายหญิงอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่ของผู้หญิงนะ แต่ที่ผมจะมาทำวันนี้เนี่ยครับวันที่2ของกิจกรรมคือไอ้ตู้บ้านี่ครับผม Reward of Light นะครับผม Ultraman Shop นะครับ <sighs> คือเรากด refresh ไปแล้ว เพราะว่าผมมาตอนแรกมันไม่ใช่ของที่ผมอยากได้ไง ไม่ใช่การ์ดไม่ใช่อะไรเลย อย่างน้อยรางวัล A กับ B อะครับ ให้มันเป็นนะฮะ costume ก็ยังดี แต่ผมไม่รู้เรื่องไอ้ตัวเนี่ยข้างบนเนี่ยกดไม่ได้ SP เนี่ยครับ มันคืออะไรผมก็อยากรู้ นะฮะ นี่ผมยังไม่เคยสุ่มสักครั้งเลยนะครับ ว่าเลยจะมาลองดูเพราะตู้นี้มันใช้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย แถวล่าง 60 แถวบน 30 เป็น 90 อีกข้างบน 33 เอ้ย 3 อันก็เป็น 93 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมกดได้ 140 ใบ เราจะไปดูกันนะครับว่าสุ่มแล้วเป็นยังไงนะครับ โดยการที่ผมจะใช้ ticket of Light เนี่ย 9 จะได้ 10 ครั้งนะครับ ประหยัดไปเยอะนะครับ ประหยัดไปเยอะ ครั้งแรกลองดูครับ พร้อมกันเลย ผมไม่เคยทำเลยนะครับ ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ ไม่เหมือนตู้ที่เราเล่นกันไออิชิบังคูจิเลยนะครับผม เปิดแล้ว เปิดทั้งหมดไม่ได้เหรอ โหย ไอ้นี่ถ้าเป็นเติมตังค์เอ้ยถ้าเป็นที่อนิเมะนี่คือเจ๊งนะครับ หลายบาทมากถ้าแผ่น ใบหนึ่งจับทีหนึ่ง400 บาทอย่างเงี้ยนะฮะ350ใช่ไหมสมาชิกแบบ โอ้ดีหมดเลยครับ คือ ดีหมายถึงเนี่ย แถวล่างเนี่ยไม่ใช่ได้ดีนะ <laughs> เจ๊งโป้ยหมดเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอเค โอเค รอบที่2ครับ เปิด <laughs> อันนี้คือมึงแกล้งกูป่ะเนี่ย อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ครั้งที่3ครับ ดีจะเตรียม ticket ไปเยอะ โอ้โห ครั้งที่3ออก C มาอันนึงอ่ะ โอ้โห ได้เนี่ย จอบพิเศษ โอ้โห รอบที่4 แป๊บ โอ้โห C อันเดียวเหมือนกันครับ คือมึงจะล่อแถวล่างให้หมดก่อน นี่ถ้าเป็นอนิเมะคือรวยนะครับ เราเจ๊งนะ ไอ้พวกมือดีได้ A เลย คือแบบดวงดีมาก รอบที่5ครับ จึ๊บ โอ้โห C 2อันว่ะ ดียังไม่หมดเลยอ่ะ รอบที่6 นี่คือมันกะให้เราเหมาตู้นี่ว่ะ ใช่ไหม อะ รอบนี้ดีหมดแล้วแหละ หมดมุกแล้วมึง ก็ยังไม่มี B ไม่มีอะไรนะครับผมดูนะครับ ด้านล่างขายหมดแล้วนะฮะ มันจะขึ้นว่าขายหมดแล้วนะครับ มารอบที่6ป่ะ ไม่ได้นับแล้วนะครับ เริ่มอุ่นๆนะครับ โอ้มันไล่จากล่างขึ้นบนแบบ หรือว่ามันให้เหมาตู้วะ ใช่ไหมก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบได้ข้างบนเลยเหรอ เนี่ย C หมดเลย C หมดแล้ว ต่อไปเหลือ3อัน 3อันเรากดทีละอันนะ น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> พระเจ้าช่วย มันเป็นตู้อิชิบังคุจิแบบมือแบบ หรือมือผมไม่ดีเองวะ <laughs> หรือมือผมแบบ เกลือเองอ่ะ ถ้าคนอื่นเขารีวิวแล้วเขาได้ SP เลยตั้งแต่แรกบอกผมด้วยนะ คอมเมนต์ไว้เลยนะ ว่าแบบ เอ้ย พี่หลุยแม่งเกลือจริงอะไรจริงว่ะ โอเคครับ A สุดท้ายอ่ะมันเหลือแค่อันนี้แหละ มาดูกันครับว่ามันคืออะไร SP มันคือชุดนี้ อ๋อ ก็สวยนะครับ ก็สวยนะ แต่แบบ เปลืองมากอ่ะ โอ้มันรีตู้ให้เลยนะครับ โอ้เลือกการ์ดขั้นสูงว่า <laughs> รอบนี้ A เป็นเลือกการ์ดขั้นสูงกับอะไรครับเนี่ย ท่าทางเหรอ ท่าทางหรืออาวุธชิ้นนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับโหนี่วันที่2เองผมยังไม่ดูอะไรเลยนะครับ แต่ตู้นี้ผมต้องเปิดต่อจริงๆอ่ะ เพราะว่า มันมีเนี่ยครับ เนี่ยครับ เลือกการ์ดระดับสูงป่ะ เลือกป่ะ เลือกนะครับ โอ้โห ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ ดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้ดูเลย โอ้โห ป้องกันนะฮะ ป้องกัน ขนาดกลางกับขนาดเล็ก 25% เยอะมาก เยอะจริงๆครับ โอ้ดูดเลือดว่ะ เอางี้ ไปต่อไหม 9 ไป ลองดูเผื่อมันจะ โอ้โห เฮ้ย มันเป็นตู้ที่แบบ เฮ้ย มันเป็นตู้ไล่จากล่างว่ะ <laughs> คือถ้าคุณจะเอารางวัลข้างบนเนี่ย คือคุณต้องสเปนว่ะ ไปแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลย แต่นี่โอ้โห มันไล่ล่างมาหมดเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมต้องมาเสียวอีกว่า ตู้เนี้ย ถ้าเราไม่กด refresh เนี่ย มันคงไม่รีเองใช่ไหม เพราะว่านี่ผมลงทุนไปเยอะกับตู้นี้แล้วไง ก็จะเอาอันนี้ไงครับ น่าจะไม่รี เพราะว่ามีปุ่ม refresh ให้เองนะครับ อ่ะ เราไปดูกัน โอ้โห ได้ชุดมา3ชุด ชุดนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยครับ อยากใส่ ขอ เอามาอวดเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆในกิลด์ก่อนนะ เดี๋ยว หาว่าไม่ขิงนะ เดี๋ยวขิงแป๊บนึง <laughs> คุณพงษ์บอกเกินไป ไปจะใส่ ให้คนดูคลิปดูแล้วนะครับ เข้าตู้เสื้อผ้า เข้าตู้เสื้อผ้านะฮะ นะ เห็นหินพวกนี้แล้วอึดอัด โอ้ยตู้นี้แม่งตู้ดูดเงินโดยแท้ทรูนี่หว่า <laughs> โอ้โห <laughs> ชุดนี้สวยว่ะ <laughs> รายละเอียด detail ดี ตอนแรกผมโอ้โหเมื่อกี้เดือดเลยนะ นึกว่าแบบมันไม่มีในชุดนี่ เมื่อกี้คือร้องนะครับ อ๋อ เป็นชุดแบบชุดเซ็ตนะ ขออภัยนะทุกท่าน ขออภัยนะครับผม โอ้ เป็นหุ่นยนต์เลยครับ <laughs> หุ่นยนต์มีปีกมีหาง ค่าประกายเท่าไหร่เนี่ย 611 ไม่เล่นนานครับ นะ อย่างคลิปล่าสุดก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับ <laughs> แล้วดูดิ ดูตรงช่องอวตารเราเลยครับ ยังฮะ <laughs> นี่นะครับผม รีวิวให้ดูกันสดๆเลยนะครับ สำหรับกิจตู้ ultraman นะครับ ไม่หวนแล้วนะครับ เดี๋ยวหวนผิดนะฮะ <laughs> คือแบบ โอ้โห มันให้เหมาล่างหมดเลยอ่ะ แล้วกว่าจะไป SP คือแบบตัวตึงอ่ะ จริงๆ ตัวตึงมากนะครับผม แล้วไอ้นี่มันได้จากอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตู้นี้ยังไงก็ซัดครับ เพราะว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว นะ ขอเลือกการ์ดหน่อยนะครับ อาจจะมีไอ้นี่เข้ามาให้ด้วย แต่แบบโอ้โห ตก 90 กว่าครั้งนะครับ 93 ครั้งนะครับ ถึงจะได้เหมาหมดตู้นะครับผม น้องๆก็เพื่อนๆก็ลองคำนวณเอาละกันนะครับ มันคุ้มค่าไหมสำหรับผม ผมคือชอบลองไงครับ คลิปต่อไปผมจะหลอมของทองนะครับ เพราะว่าไม่เล่นนาน เอ้ย ไม่หลอมของทองไป ใช่หลอมของทอง แล้วก็อัพเลเวลเป็น 7 ครับ หลังจากกดไม่ติดสักที 3 รอบ เอ้ย 2 รอบ นี่รอบที่ 3 แล้ว ถ้าไม่ติดอีกก็นอยแดกนะครับผม นะฮะ รอติดตามได้เลยนะครับผม อยากเห็นเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ